สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงมาตรฐานความรู้และประสบการณ์ประกอบวิชาชีพครู มาตรฐานความรู้ข้อที่ 1 การเปลี่ยนแปลงบริบทของโลก สังคม และแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
2. จิตตวิทยาพัฒนาการ จิตตวิทยาการการศึกษา และจิตตวิทยาการให้คำปรึกษาในการวิเคราะห์และพัฒนาผู้เรียน
3. เนื้อหาวิชาที่สอน หลักสูตร ศาสตร์การสอน และเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ค่ะ
4. การวัด การประเมินผลผู้เรียน และการวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนค่ะ
5. การใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาค่ะ
6. การออกแบบและการดำเนินงานเกี่ยวกับงานประกันคุณภาพการศึกษา
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพ ต้องผ่านการสอนในสถานศึกษาไม่น้อยกว่า 1 ปี และต้องผ่านเกณฑ์การประเมินตามหลักวิธีการดังนี้คือ 1. การฝึกปฏิบัติระหว่างเรียน 2. การฝึกปฏิบัติการสอนภายในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะค่ะ และนี่ก็คือ มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพครูค่ะ